ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนท่าละมัยของเราครับ โรงเรียนท่าละมัยของเรามีห้าสอนสะอาด สะดวกค่ะ สบาย สุขลักษณะ และสวยงามครับ โรงเรียนท่าละมัยของเรามีห้องน้ำชายและหญิงครับ
น้ำหญิงกันค่ะ ไอ้เตย อ่ะ เนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำหญิงกันค่ะ
ห้อง
เราจะพาไปดูห้องน้ำชายครับ
Mula, mula, mula. อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม สุขาดี มีความสุข เย้